ฮัลโหลสวัสดีครับผมมีจะบอกว่าวันนี้ผมเป็นโจรสลัด ผมเป็นโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมากๆด้วยโวโอโอโอ โยทุกคนชินจัง Roblox ตอนโจรสลัดชินโนสุเกะโอ้โห นู่นเราขายาวขึ้นกว่าปกติอะจวบอะจวบอะจวบเราโตขึ้นมากเลยนะทุกคนอะจวบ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 ไม่เลยพวกเรากลายเป็นผู้ใหญ่ เรามี skill ใช้พลังเบอร์เบบู นี่เลยเราแอบมาขโมยรหัสพี่มาเล่นกันนะทุกคนมีโรงงานด้วย นี่นะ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  เราไปทำอะไรดีอุ้ยมีศัตรูอยู่ตรงนู้นด้วย เราไปตีกันหน่อยดีกว่านะทุกคนเฮ้ออ้าวกระเด็นไปแล้ว เฮ้อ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  skill ใช้พลังไปเลยจ้าเย่ กระจอกมากเลยเบ บู เรามีผลหัวจิตตื่นแล้วเนี่ยเจ้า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 โอ้ยไปจ้าจุกาจีเจบูเบ อ้าวตายไปหรือยังเนี่ยโอ้โบเบบูเบบูบะ เอ้ยชาร์จพลังไปเลยเบบู ก็จะซิกูเจเบ เออ ใช่ ขอไปเลยจ้าจะจิ้มตูดจิ้มตูดจิ้มตูดเข้าสารวัตรยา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 ตีไปเลยตีไปโหลดนี่ไหนนี่ก็บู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 อาบูดีดูดีดาดู โอ้ โอ้ยเต็มไปหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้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 ถือ ทุกคนเรากลายเป็นโมจิโมจิมีน้ำขนด้วยว้าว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 ควบคุมไม่เป็นควบคุมไม่ได้ควบคุมมันไม่ได้ว้าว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 โอ้ลายตามากเลยลายตามากเลยลายตามากเลยลายตาโอ้ baby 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 โอ้ no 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 เราไปไหนก็ไม่รู้เราไปไหนก็ไม่รู้โอ้ บีโอ้ยจิเบบู โอ้ยลายตาลายตาลายตามากเลย โอ้มีใช้ skill นี้ด้วยไปเลยยูเบ ว้าวก็เหตุ อยากไปโจมตีกับนักวิทยาศาสตร์หัวปูจังเลย นี่ไงมันอยู่ตรงนู้น เล็งมันเข้าไปโอ้ ใช้ skill เลยจ้าบนี่แน่ นี่แน่ใช้ skill ใช้ skill ซะหน่อยยาจ้าบูบูบูไปชินโนสุเกะโนฮาระโนฮาระชินโนสุเกะสุดเทพ ชินโนสุเกะ โนฮาระยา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 ยูยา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 เย อูบูเบกูบบาบูเบโอ้ยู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  โอ้เราว่ายน้ำได้ด้วยนะทุกคนเราพี่ผมไปทำภารกิจอะไรก็ไม่รู้จนมันกลายเป็นอย่างนี้ไปเลยโอ้บูบูโอ้ลายตาลายตาเหลือเกิน ว้าวผมใช้ฮาคิราชันด้วย ดูดิทำไมตัวผมกลายเป็นสีดำเมี่ยมขนาดนี้เนี่ยไอ้ช่าไม่ ชึบจ้าชึบจ้าชึบชึบ ว่าแต่เรามาอยู่ที่ไหนอะเรามาอยู่ที่ไหนจ้าโอ้โหตัวแสงลุงเลยจากโดนัทปกติกลายเป็นโดนัทใสสายลุงไปแล้วโย พระเจ้าจ้า จ้า จ้า เราไปทางนู้นดีกว่าโบดิบดิบดิบโดนัทดิบโดนัทดิบบ้าเราเล่นอะไรไม่ไปเลยกลับกลับกลับโดนัทกลับโดนัทโดนัทโดนัทกลับไปโอ้โดนัทโดนัทคนลงละโดนัทโอ้ยโดนัทบังคับโดนัทไม่เป็น โอเค เรากลับไปที่เกาะเดิมกันดีกว่านะว่าแต่เรามาอยู่ที่นี่ทำไมอ่ะ จ้ะเอ้ยจ้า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 อาจ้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 า จ้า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  เอ้ยนี่เลยพุ่งไปเลย ชึบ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 นี่ไง โอเคปึ๊บจึ๊บจึ๊บ ต่อย นี่ เฮ้ยจ้าจ้าจ้าว้าวกลายเป็นชินจังสุดหล่อเท่เหมือนเดิมแล้วจ้าจ้าจ้าอ้าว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 นี่การฝึกฝนแบบนี้มันต้องใช้ของดีๆกันสักหน่อย แล้วเราได้อะไรมาด้วยเนี่ย Water Body ร่างกายกลายเป็นน้ำมันคืออะไรอ่ะไม่เคยใช้ skill นี้เลย แต่ก่อนอื่น ยากากากโอ้ ฉันยังไม่ทันขาดคำตกน้ำก่อนเลยแหละ ตกน้ำป๋องแปงป๋อมแปมป๋อมป๋อมปอบเป โปปอมป๋อมแปมป๋อมแปม ว่าแต่มันคือตรงไหนเนี่ยชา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 ฉันจะเป็นที่ดึง ไปเลยจ้าว้าว้าเบบู skill นี้ไม่ได้ผลเลย อุ้ยรู้สึกเห็นมันอะไรอยู่ด้วยอ่ะ วูแล้วว่ายในน้ำเร็วปุ๊บป้าจะกันโลมาปรืดปราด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  อุ้ยที่นี่ที่ไหนอ่ะ โอ้ใต้ทะเลลึก มันคืออะไรกันน่ะ รู้สึกลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีแฮะ โอ้ยอย่าไปคิดเยอะเถอะนี่มันที่ไหนอ่ะตุ๊กตุ๊กตักตุ๊กตุ๊กตักว่ายน้ำเร็วตุ๊กตุ๊กตัก หรือว่าเรามาอยู่ในก้นบึ้งทะเลแล้วอ่ะเฮ้ยเจ๊ตุ๊กตุ๊กตัก ตุ๊กตุ๊กตักตักเตกตักตุ๊กตุ๊กตัก โอ้ยตรงนี้มันอะไรกันน่ะ ว้าวมีกล่องสมบัตินี่แหละที่เรียกว่านักผจญภัย เฮ้ยช้าโอ้ตรงนั้นก็มีเกาะอีกเกาะหนึ่งโอ้เราร่ำรวยแล้วเราจะร่ำรวยกันแล้วเย่ วันนี้แหละไม่ต้องมาตีโปงปีศาจอะไรกันแล้วมาเก็บเงินดีกว่าจะได้เอาไปซื้อของ โอ้ทางลัดกลับบ้าน เย้ เราออกมาได้เรียบร้อยหลังจากที่ตกน้ำอยู่ตลอดเวลาเอ้ย ว่าแต่นี่มันอาณาจักรอะไรอะ อาณาจักรนี้ดูไม่คุ้นเลยแฮะอย่าไปยุ่งกับเขาก่อนดีกว่ามาไม่มีกำลังกายซะเลย เราใช้โมจิกเราไปเนี่ยแหละ วู วู วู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 โอ้โคตรเร็วเลย ยานี่ไงเจอแล้วบ้านของพวกเรา นี่เดี๋ยวโจมตียันนักวิทยาศาสตร์หัวปูดหัวปูให้ดู ช้าช้าโอ้ยตุงตุงตะตุงตุงตะตาเตตา ตุงตุงเบบูเบบู no no ไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์มาจากไหนว้าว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 เบ บ้ากูเบโอ้โบโบเบบูเบชินจังตาย มีใครใช้ผลไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ ทำไมเขาต้องใช้ผลไดโนเสาร์นี่อะไรอ่ะ อุ้ยมี quest ด้วย quest อะไรฮะ โอ้ มันคือ quest อะไรนะทุกคนไม่รู้จักช่วยหน่อยนะ อ๋อ เราไปทำอะไรดีนะ เอ้ยจ้ะเราเพิ่งเล่นอันนี้มาเป็นครั้งแรกเองอุ้ย เดี๋ยวนะพี่ชาย โอ้ย ไอ้ไก่มาทำอะไรเจอเลยเบ้ มีใจใบกรอบ มีใจใบกรอบ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไปก่อนแล้วกันอุ้ยแล้วมีนักวิทยาศาสตร์อะไรมาเนี่ย ว้าว ขาย skill เหรอครับโอเคไปก่อนดีกว่าอย่าจ้าจ้าทุกคนเล่นอันนี้เป็นไหมอ่ะมาสอนผมหน่อยดิผมยังเล่นอะไรไม่เป็นเลยเบ้อบินบินบิน เราบินไปขอบฟ้าเลย นี่จุกแบบ sniper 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 ชินจัง จ้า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  โอ้ย พลังโมจิเบอร์ เบอร์เบอร์เบ ในแน่ใช้ skill ซาชาเดเดเบตายเรียบร้อย ใช้แค่สอง skill เองทำไมกากกระจอกอย่างง่อยง่อยง่อยอย่างนี้ล่ะฮะ โอ้ใช่ไม่ได้ใช่ไม่ได้ เอาละไปต่อเบอร์เบอร์ ไปเลยนี่แน่เวอร์ ทีเดียวเลยอุ้ยแล้วตัวนี้มันมาทำไมเนี่ยโดนัทโดนัทผีสิงโดนัทผีสิงหยุด โอ้มีคนแล้วจ้าจ้า จืดจ้า ยังไม่ตายเหรอจืดจ้า จืดยายชะบูเบ ทำไมคนนี้ทำไงทำไมทำยากจังเลย เอาล่ะ หาคิ ใช้จุกนี่จิ้มตูดโอ้เบย จิ้มตูดใช่ไหมล่ะฮะพี่ชายพี่ชายมาเป็นเหยื่อผมมั่งดิ ใช้แค่สอง skill นี้ก็ตายแล้วอ่ะอย่างโหดเกินแต่ผลไดโนเสาร์เมื่อกี้มัน กรากใส่ตายทีเดียวเนี่ยอะไรอะโรงงานเหรอ factory โรงงาน Kingdom of Rose คืออะไรอะ ทุกคน มันคืออะไรโรงงานว้ายว้ายว้ายไดโนเสาร์ไดโนเสาร์คอยาวไดโนเสาร์คอยาวช่วยด้วยช่วยด้วยไดโนเสาร์ มีไดโนเสาร์มาด้วยเหรอ no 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 ตาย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  no ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มา เฮ้ยเจ้าไดโนเสาร์หายไปแล้ว ไงแน่เย่ โอ้ขอบคุณนะเพื่อน ว่าแต่ยายไดโนเสาร์มันหายไปไหนอะ ไดโนเสาร์หาย เมื่อกี้มันอะไรกันน่ะอุ้ยอะไรเนี่ย Water body มันคืออย่างนี้สินะ ยาย เยอะก็ทำอะไรเราไม่ได้เลยเอออย่างโหดจ้า Water of the body สุดยอดสุดยอด แต่ว่าถ้าเป็นร่างกายปกติก็ดีเหมือนกันแฮะเฮ้ยเฮ้ย Water of the body โอเค โอ้รู้สึกดีมากเลยนวดไรให้ฉันหน่อยแต่ว่า มันไม่ดีเกินไปขอเอาที่ดีกว่านี้หน่อยได้ไหมครับผมฮ่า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  โอ้ไปไหนแล้วเพื่อนโอ้ บีเบ้บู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 อยากหมดโอ้จีจิ จิ้มตูดเด็กอ้าว อ้าวลูกค้าหายลูกค้าหายไปแล้ว ยา โอ้โหโอ้โหโอ้โหรุนแรงเกินไปเร็ว โว้ถ้าเมื่อกี้สุดยอดแต่ชอบโมจิติ้วติ้วมากกว่าฮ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 ่าโมจิโมจิ I am โมจิ I am โมจิ I am เบบูเบ โอ้โห โอ้หล่อเท่มากถ้าโมจิเนี่ย จ้าจ้าโอ้ไปแล้ว เจ จุบูเจ สุดยอดเรามีแสนกว่าบาทแล้วตอนนี้อายุ5,000แล้ว เราเลเวล5,000แล้วเหรอ2,000เองเดี๋ยวเราจัดการกันพี่ผมเลเวลตามเรียบร้อยยายเช่ วู้ฮู้ Blox Fruits นี่ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย อย่าจะดี3 4จกทิบจบเจ จุ เย่ตายเรียบร้อยโบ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 เบ โบ โบไปไหนก็ไม่รู้ เกมพังไปแล้ว ยา ยา หายยาโอ้ยโมจิฮัสกี้ โมจิชินจังโยผมเป็นคนชอบกินโมจิที่สุดแล้วก็ในญี่ปุ่นมีโมจิขายเราจะมากินโมจิกันเบอร์บี้ Factories. Good morning, ladies and gentlemen. First of all, let's ask อ้าว ลูกค้าหายไปแล้ว ลูกค้าครับลูกค้าจะหนีผมไม่ได้นะ ต้องจอดีกับผมมากไหมครับผมลูกค้าครับลูกค้าจะมาทำใส่ผมไม่ได้นะครับผม ไปแล้ว โอ้โหกระจายเป็นผง ขอโทษด้วยนะคุณลูกค้าครับ ผมไม่มีเวลาจะมาช่วยคุณลูกค้าได้แล้วครับ เราจะมาเป็นโมจิกิ้งหลุนๆกันโมจิกิ้งหลุนๆ no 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 ไม่ใช่ไปทางนี้ไปทางนู่นไปทางนู่นเบอร์ จัดการจิ้มตูด จิ้มตูดชินจังชอบจิ้มตูด จิ้มตูดชินจัง ว้ายา ไปตายก่อนตายก่อนจะใช้แม่หนามใส่เราบอกเลยว่าไม่มีทางทำได้แน่นอนอ่าฮ่าฮ่าฮ่าชินจังชนะ โอ้โห จินจังจะนะ เอ๊ไปไหนกันดีนะไปไหนดีอุ้ยแต่ว่าเจอสมบัติอีกแล้วว่ะทุกคนจะขโมย โอ้เก็บสมบัตินี่ก็สนุกเหมือนกันนะเรามาไล่เก็บสมบัติกันดีกว่า มีสมบัติไหนมากวะ โจเบ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินมาพักอยู่ที่คาเฟ่อิตาเลียนดีกว่านะ มาที่คาเฟ่อิตาเลียนทำอะไรดีนะ นั่งพักก่อนโอ้ สุดยอดเมื่อยตูดดี สุดยอดสุดยอดเลยอุ้ย มีใครด้วยอ่ะ คือเสียงว้าวสวัสดีครับพี่ครับผมชิโนสุเกะโนฮาร่าครับ โอ้โว้โว้ เชีย เชีย เมื่อไหร่เราจะได้คิงโรงงานอุ้ย King of Road ว้าว King of Road เหรอ มันคืออะไรกันอ่ะเราจะได้ไปตีโรงงานแล้วเหรอ ยายชะ ว้าวโรงงานสุดยอดสุดยอดว่าแต่มันเข้ายังไงอะโรงงานโรงงานโอ้ โรงงานเบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โรงงานโรงงานมีโรงงาน factory อยู่แถวนี้ด้วยแฮะ King of Road คืออะไรอะ แต่ว่าโจมหาพี่สายคนนี้ก่อนดีกว่าจ้า ไป นินขอไป เจอตัวนี้แล้ว3 4จิ้มตูดใส่มัน จิ้มตูดใส่มัน ยา จ้าเจ้เจ้าเจ้ เบโอ้โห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  โอ้พี่ชายไปก่อนนะฮะเย่ปุยเป็นผงโอ้โหปุยเป็นผงกับโมจิด้วย สงสารพี่ชายคนนั้นจังอะทุกคน ผมไม่รู้จะว่ายังไงแหละเป็นเพราะฝีมือผมเองฝีมือผมมันใช้ skill รุนแรงเกินไปครับพี่ชายขอโทษด้วยนะไม่ใช่ความผิดผมหรอก ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนทำเราไม่เกี่ยว ชึบจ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 ึบ โอ้บ้านหลังนี้มีอะไรนะบ้านหลังนี้มันมีอะไรนะ ลาลาลา เราไปหาคนอื่นก่อนดีกว่านะ โมจิฮัสกี้ รู้สึกว่าควบคุมมันเป็นแล้วฮะ ใช่ ใช่ โอ้ใช่จ้ะ เริ่มควบคุมได้แล้วเย้จืชิโนสุเกะโนราเย่ วู้ฮู้เย่ที่230,000แล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่แน่นี่แน่นี่โอ้โหกระโดดขึ้นสูงๆได้ด้วยแฮะ จะอุ้ยเรา โอ้คือว่านะมีของที่อยากกินด้วย มีสมบัติอยู่แถวนี้ปะนามีสมบัติอยู่แถวแถวนี้ไหมนะ ใช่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  ของที่พวกเราอยากได้ก็คือสมบัติมีสมบัติไหมนะสมบัติมีไหมนะ มีไหมนะสมบัติโอเบ ชะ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 ชักชุกโอเบบูชักชักโอเบ กว่าจะถึง จะฟ้าแล้วด้วย ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยแต่ว่ามีปราสาทหลังหนึ่งด้วยแฮะ แล้วน่าสนใจออก ใจโอ้ ปราสาทนี่ดูใหญ่โตกว่าปกติ ใช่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 จีเบ เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยมากนี่นี่แน่นี่แน่เบบพลังงานจะหมดพลังงานจะหมดโอ้เบอร์บี้ เหนื่อยมากเลย ปีนมันจะปีนยังไงอะทุกคน กระโดดเอา ทุกคนอาจจะบอกว่ามันต้องกระโดดเอาก็ได้อะ โอ้ งั้นลองบู บูเบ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  โอ้อะไรน่ะ คฤหาสน์ มีคฤหาสน์อยู่แถวนี้ด้วยเหรอว้าวเราเจอดอกทานตะวัน มีดอกทานตะวันอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลยแฮะ เยอะคฤหาสน์ ว้าวใหญ่มากเลยคฤหาสน์ สุดยอดไปเลยอยากไปทุ่งดอกไม้อะทุกคน ต้องทำยังไง นี่แน่นี่แน่ เอาเราเดอะคิงดอมใช่ไหมนี่แน่นี่แน่นี่แน่อย่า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  อย่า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 เย้ โอ้ยทุ่งดอกไม้จมไปเลย ว่าแต่มีศัตรูในทุ่งดอกไม้นี้ไหมนามีไหมนะ ไม่มีแฮะมันมีไหมนามีไหมนา มีไหมมีไหมนามีไหมนา มันมีไหมนามีไหมนาเบอร์จมเข้าไปเลย โอ้จมดอกทานตะวันนะทุกคนเฮ้อ รู้เหมือนจะไม่มีค่ะนะ ทุกคนทุ่งบอกไหมมันมีแค่นี้เองเหรอโอ้ถามนึกว่าจะมีอะไรดีๆกว่าแท้ๆเชียวนะ ไปรีบไปกันดีกว่าวู้ฮู้เบย เราใช้โมจิกัน ไป เย้ ไปทางนี้ไปทางนี้ ไปหาพี่ผู้ชายคนนั้นกันดีกว่า นี่แน่ ไปหาคนนี้ด้วยได้นะ มาเจอดีกันหน่อยเด้พี่ชาย พี่ชายไม่อยากเจอผมหรอผมอาจจะเสียใจก็ได้นะ ยายใช้โมจิได้เลย เอา หายเลย โดนัทชินโนสุเกะ ยาจ้าจ้าจะอุยเช้าแล้วช่วยแล้วเช้าแล้วด้วยโอ้ เช้าดีมีไม่บอกแต่ว่าจะบอกขอให้รู้ไว้นะว่าไม่ต้องมาทำผมเลยนะพี่ชายพี่ชายจะเรื่องมากเกินไปแล้วนะโอ้เจ็บ พี่ชายผมเจ็บเข้าใจบอ เย่ level up โอ้โห เย่ level up ชำนาญ level up เลย นั่นแหละทุกคนการที่เราน่ะมาเป็นชินจังแสนวุ่นวายที่เราอะมาใช้ skill แปลกๆกันนี่เลยโจรสลัดชิโนสุเกะยาจ้าเจอกันใหม่ bye bye ยูยายูยียาสาสิผมชอบผลโมจิมากเลยมันมีกิ้งกิ้งหลุนหลุนด้วยโอ้โบเย่สนุกมากเลยทุกคนเกมนี้อ่ะโอ้โบโบโบกิ้งกิ้งหลุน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 โอ้โบโบโบทำไมคราวนี้เรามาครั้งไม่ได้โอ้ no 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 โอ้ตาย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 อ่ะเดี๋ยวเราไปทุ่งดอกไม้ก่อนดีกว่านะทุกคนก่อนจะปิดคลิปนี่บอกเลยว่าขับสะพานได้กันง่ายๆนี่แน่โอ้เราไม่ได้แล้วทุกคนว้าวว้าว โอ้โดนัทกิ้งโดนัทกิ้งลอยน้ำโอ้โบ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  โบ เราไปไหนก็ไม่รู้ เบ เบ